มีอะไรบางอย่างในธรรมชาติพิสุทธิ์ ที่เชื่อมต่อเข้าโดยตรงกับสัญชาตญาณส่วนลึกในตัวเรา โดยที่ลัดข้ามความนึกคิดที่เรารับรู้ได้ทั้งหมด มันอาจจะเป็นป่าเขียว ทุ่งหญ้ากว้างสุดสายตา ลำธารใส ลมเย็น ความหนาวเย็นข้างกองไฟ แสงอาทิตย์อุ่นยามเช้า ความเงียบที่ทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง อิสรภาพไร้ขีดจำกัด อณูพิเศษในอากาศ หรือมิตรภาพที่แท้จริงระหว่างมิตรสหาย ที่ดึงดูดให้เราต้องกลับมาสู่ธรรมชาติดั้งเดิม ครั้งแล้วครั้งเล่า Fjällräven จากสวีเดน มุ่งมั่นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติมานานกว่า 50 ปี ถ้าคุณเป็นคนรักธรรมชาติ และอยากเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมกลางแจ้งของ Fjällräven เราอยากขอเชิญคุณมาร่วมเป็นสมาชิก Fox Club Thailand เพื่อเราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ความสุขของการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ อย่างมีคุณภาพไปด้วยกัน